ทุกคนเหลือเชื่อมากๆว่าอีกไม่กี่วันนี้ก็จะเข้าสู่ปีใหม่แล้ว
เทศกาลรวมญาติแบบนี้โมก็จัด
นี่เลยเตาไฟฟ้า induction two in one ของโฮมูเตาไฟฟ้าสองหัวใช้งานง่ายระบบสัมผัส พร้อมแสดงผล แอล อี ดี ปรับความร้อนได้ แปด ระดับ โอ้โห แค่นี้ยังไม่จบเขายังเป็นเตาปิ้งย่างได้อีกด้วย นอกจากจะเป็นเตาปิ้งย่างอย่างดีไม่ติดกระทะ เขายังแถมฝาครอบมาด้วยนะทุกคน เขาว่าเทศกาลปีใหม่เป็นเทศกาลแห่งความสุข แต่โมว่าถ้าได้เครื่องนี้มามีความสุขกันทุกเทศกาลแน่นอน
แล้วดูสีเนื้อที่พี่กายย่างดิทุกคนโอ้โหหอมมาก สีสวยน้ำลายหกเลยตัดคลิปไปน้ำลายหกบ้าเอ้ย
ย่างเนื้อเสร็จแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยจ้าตำบักฮุง แกฉันจะกินเดือนธันวานี้ทั้งเดือนเลยคอยดู น้ำจิ้มรสเด็ดเนื้อย่างสูตรเด็ดกับตำบักฮุง แล้วก็อย่างที่เขาบอกนะคะ ทุกคนเมื่อไหร่ที่ช่างอาปากกินเมื่อนั้นลูกค้าจะเข้าโมกับกายก็ซวบก่อนเลยนี่ แล้วพี่ๆก็ตามมาทีหลังเนาะ ใกล้หมดแล้ว โอ้โห บอกเลยความจึ้งแบบนี้ทุกบ้านต้องมีคุณแม่บ้านไปตำมอนะจ้าเตาโฮมูเป็นได้ทั้งเตาไฟฟ้าและก็เตาปิ้งย่างไปในตัวว้าย